ท่านท่านสม ท่านประท้วงใครครับท่านสมชายครับ
ครับข้อหกสิบเก้า
ครับ
ซ้ำซากวนเวียน นั่งเถอะครับท่านเรื่องยาธาตุถ้าไม่นั่ง
เอาไม่เรื่องยาธาตุก็ได้มา
ผมจะจับเข้าธาตุนะครับท่านครับ
ท่านประธานครับไม่เรื่องยาธาตุก็ได้ครับเอาเรื่องตรงๆเลยเมื่อกี้นะครับที่พาดพิงถึงท่านนายก
ครับท่าน
ครับ
หาว่าเอาลูกเอาเด็กมาวิ่งหน้าสภา
นี่นี่
จริงๆแล้วเข้าใจผิดนะครับ เด็กที่วิ่งนะไม่ใช่ลูกท่านนายก
อ้าว
ลูกท่านประธาน
อ้าว
ประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับท่านประธานครับ ฟังฝ่ายรัฐบาลแล้วบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยท่านประธาน รัฐมนตรีบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ย ผมเรียกอย่างท่านสมภาคเนี่ยอยากจะเรียกท่านว่าพ่อมหาจำเริญ
มันมันทำไมเรียกอย่างนี้มันแปลว่าอะไรครับ
บุคลิกดีท่านประธาน ท่านเอกอย่างนี้ก็พ่อมหาจำเริญนะอนุเทียมอย่างเงี้ยทั้งนั้นแหละฮะท่านประธานฮะ คุยเหลือเกินตั้งแต่ท่านรองพนมโอ้ยแจกเงินพายุหมุน <laughs> ลมตดผมยังแรงกว่าเลยท่านประธานครับ
ของท่านหมุนแรงกว่าเหรอครับ
ไม่อยากจะคุย นะ
ลมท่านหมุนแรงกว่า
แรงกว่า วันนี้ท่านประธานที่เคารพครับผมไม่ไว้หน้าท่านนายก ท่านนายกครับ ผมไม่ไว้หน้าท่านนายกไม่สู่ฮกท่านพนม และไม่ชื่นชมนะครับเนี่ยอยู่ในห้องน้ำนะพ่อมหาจำเริญกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแม้ว่าที่ผ่านมาท่านนายกครับสภาไหนท่านก็ผ่านฉลุยอยู่แล้วแต่สภานี้ไม่แน่ ไม่ไว้หน้าเรื่องอะไรนะ เพราะหน้าอย่างท่านท่านนายกด้วยความเคารพหน้าสวยก็จริงนะครับ หน้าสวยก็จริงแต่หน้าไม่ซื่อ เพราะหน้าท่านนายกนี่เขาเรียกว่าหน้าซุก บริหารจัดการก็ใช้ระบบซุกกิ้งซุกเอาไว้ อะไรเป็นปัญหาซุกเอาไว้ หุ้นยังซุกเลยท่านนายก ขออนุญาตครับเรื่องซุกหุ้นเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า อยากเรียนเชิญท่านนายกไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งตรงเอกมัยท่านประธานครับ
วัดอะไรแถวนั้นนะครับ
วัดภาษีครับท่านประธาน อาจจะนึกได้อาจจะฉุกคิดได้
อ๋อภาษีเจริญเหรอครับ
ไม่ชื่อวัดภาษีเลยครับ วัดภาษีตรงเอกมัยนะฮะท่านนายกครับทีนี้
อ๋อ
ปัญหาที่ตัวเองตอบไม่ได้นี่นะฮะผมเรียนแล้วเป็นนายกระบบซุกอะไรก็ซุกปัญหาที่นักข่าวเขาลุมเล้าเข้ามาก็ตอบไม่ได้ ซุกครับซุกหลังรัฐมนตรีไปแม่ไปแม่ตอบไปตอบคือผลักหลังเขารัฐมนตรีเป็นคนตอบนะครับเขาเรียกว่าซุกหลังนะครับ ที่ไม่ไว้ใจในท่านนายกอีกอันหนึ่งที่ผมไม่อยากจะไว้หน้าวันนี้ท่านนายกช่วยยืนขึ้นนิดนึงครับ พี่น้องเราครับเห็นการแต่งกายท่านนายกเห็นไหมฮะโอ้ท่านนายกครับนะฮะ ช่วยเอาขามาพาดคอยตัวกีกี้ให้ซะหน่อย ช่วงผมอภิปรายไม่ยักจะร้องกีกี้ฮะ ดีมากเลย ขอบคุณพี่น้องเราท่านจะเห็นว่า ท่านนายกเราท่านประธานครับเวลาอยู่ในสภา เวลาไม่ไปออกงานบ้านการเมืองเนี่ยไม่เดินทางไปต่างประเทศนี่แต่งตัวดีดี หน้าตาก็สวยแต่งตัวก็ดีแต่เวลาไปต่างประเทศ การแต่งกายของท่านผมถามจริงๆอะไรไปเข้าฝัน บางวันนี่ใส่ชุดนี่ไปยืนเห็ดตุสู้อยู่สิ ยืนตุสู้ คือชุดมันใหญ่เกิน ถ้าผมเป็นท่านนะ ผมจะประหารไอ้พวก costume design ให้ตาย อย่างเงี้ยสวยอยู่แล้ว นะเวลารับแขกบ้านแขกเมืองแต่งอย่างนี้นะท่านนายกนะ เชิญนั่งครับท่านครับเชิญครับขอบพระคุณท่านครับ นะเนี่ยครับเรื่องการแต่งตัวท่านนายกท่านประธานครับอีกอันหนึ่งนะ ที่ผมไม่ไว้ใจท่านเรื่องเรื่องคนละครึ่งท่านประธานนะ ถ้าเป็นนายกคนละครึ่งสทรครึ่งหนึ่งท่านครึ่งหนึ่งนะครับแม้กระทั่ง ที่ดินวัดท่านก็ยังคนละครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการนะช่วยเถอะท่านนายกครับ ถวายคืนไปซะอันภายวนารามเราเนี่ยนะถวายคืนไปเถอะจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมกันต่อไปนะครับเอาละฮะก็ เนี่ยฮะเป็นเรื่องที่ผม ไม่ไว้หน้าไม่ไว้วางใจท่านนายกแต่ท่านคงไม่ออกหรอก นะครับเพราะว่า เรื่องแบบนี้ไม่สามารถทำอะไรท่านนายกได้ นะเพราะว่านะบรรดากีกี้ทั้งหลายเนี่ย เอ๊ะขอฟังเสียงหน่อยกีกี้ นี่อย่างแสดงว่าน้ำเลี้ยงพอใช้ได้นะครับนะเนี่ยฮะผมก็เนี่ยฮะไม่ไว้ใจท่านนายกแต่ว่าทำอะไรท่านไม่ได้เพราะเสียงส่วนใหญ่ นะฮะ ท่านก็อยู่อยู่แล้วนะครับก็สำหรับประเด็นท่านนายกผมก็ไม่มีประเด็นแล้วเอวังก็มีด้วยประการฉนี้แลนะครับจบนะฮะ ข้อต่อมาไม่ไว้วางใจ ท่านรัฐมนตรีเทียมพอพานท่านประธานที่เคารพ
ครับไม่เอ่ยชื่อเต็มเลยครับ
รัฐมนตรีเทียมพอพาน ถามว่าท่านร่ำรวยมาจากไหนซื้อเครื่องบินคอปเตอร์เปล่าไม่ใช่ท่านไม่ใช่อดีตนายกแล้วท่านรวยมาจากไหนไปซื้อเพชรมรกตให้เมียน้อยยี่สิบหกล้าน แล้วทำไมรีบคืนเพราะเมียหลวงจับได้ นะครับทีนี้ก็รีบคืนเลยก็คือว่ามีคนไปถามเมียน้อยของท่าน ถามว่า สร้อยหยกเพชรนี้ท่านได้แต่ใดมา เมียน้อยตอบนะครับ อ๋อท่านพอพานเมตตาจัดให้
นี่เขาเป็นนักกลอนกันทั้งคู่เลย
เขาเป็นนักกร ถามต่อทำสิ่งใดนาวานบอก เมียน้อยตอบว่าเราก็แค่เป็นน้อย ท่านให้สร้อยมา นี่พยายามจะให้เป็นกรอนนะครับ
ดูแล้วเป็นโครงสี่สุภาพ
นะ ท่านประธานครับ ก็นี่แหละฮะ มันเป็นอย่างนี้แหละครับความซื่อสัตย์สุจริตของรัฐมนตรีเนี่ยรู้สึกว่าจะร่ำรวยผิดปกติไปนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านรัฐมนตรีพอพานเนี่ยนะก็มีอยู่คนเดียวมั้งในสภานี้พอพานคงไม่ได้แปลว่าพี่มั้งครับท่านประธานนะก็เอาละท่านจะอยู่ต่อท่านจะอะไรยังไงก็นะประเด็นผมไม่มีแล้วนะครับเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ครับท่านครับ
นี่ท่านบวชเรียนมานานเหมือนกันนะเนี่ย
ท่านประธานครับผมใช้สิทธิ์พาดพิง
ท่านประธานนะ
ท่านครับ
ครับ
ครับ
อ๋อมีผู้ใช้สิทธิ์พาดพิงท่านท่านไม่ได้ประท้วงให้เรื่องเสียหายอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับผมพาดพิงเพราะว่าพอบอกพ่อมีตัวเดียว พอพานมีพ่อพานเดียว มันจะเป็นใครไปได้ นอกจากผมเนี่ยครับพนมเนี่ยครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงท่านเลยเนี่ย
ผมเรียกผมก็ไม่ได้คิดเลยครับผมคิดว่าเอ๊ะชื่อผมภาคหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ผมเน่หรือเปล่าก็ไม่ใช่มันมีแต่พนมเนี่ยครับท่านประธาน
แต่ท่านไม่ได้เป็นคนมีเมียน้อยเนี่ยครับ
ผมไม่ได้มีเมียน้อยครับท่านประธานท่านพูดถูกครับและท่านสมชายจำไว้เลยว่าผมไม่เคยมีเมียน้อย ผมมีแต่เมียเก็บ แล้วเหตุผลที่ผมซื้อ สร้อยให้เนี่ย นะมรกตให้เนี่ย เพราะรถเบนซ์มันปลอมไม่ได้ เข้าใจไหม มันไม่ต้องสงสัยว่าผมรวยไปจากไหน เคยจะซื้อรถเบนซ์ให้เอ้ยแต่คันหนึ่งต้องสิบห้าล้านแล้วเบนซ์ก็ปลอมไม่ได้ต้องจ่ายสิบห้าล้าน แต่สร้อยมรกต ขวดสไปก็ทำได้ รู้ไว้ซะบ้างด้วยความเคารพของท่านประธาน
โอ้นี่เป็นเป็นเหตุของการซื้อสร้อยเพชรนี่แหละ
โอ้
ครับ
ขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณท่านครับท่านประธานฮะ ผมไม่ไว้วางใจมาถึงท่านรัฐมนตรี ศพสุดท้ายเออท่านสุดท้าย ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องน้ำ ท่านคิงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นหนึ่งในท่านมหาพ่อมหาจำเริญเนี่ยนะครับ รองจากท่านสมภาคท่านสมภาคอันดับหนึ่งพ่อมหาจำเริญอันดับหนึ่ง ตอนท้ายเราค่อยเฉลยกันนะครับ
ท่านประธานครับ
ยัง ท่านประธานท่านประธาน
ไอ้นี่ก็ของขึ้นเลย
เวลาท่านประธานมองไปทางนี้เขาก็จะได้โอกาสท่านประธานต้องมองมาทางผมเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านเสน่ห์พูดไปแล้ว พอแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำไม่ได้เพราะแก้ไม่ได้เพราะข้าวอินเดียมันออกมาเยอะ นะ ก็ ราคาข้าวมันก็ตกต่ำอยู่แค่นี้ละก็กินข้าวกันเยอะๆผมคนอีสานท่านประธานครับกินข้าวเหนียว กินจนเบาหวานมันขึ้นตาแล้วตอนนี้ นะครับหมอเขาห้ามกินข้าวเหนียวเพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะ
อ๋อมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วไป
อ๋อมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะอย่างที่ท่านเสน่ห์วิปายเนี่ย แก้ปัญหาข้าวตกต่ำไม่ได้ก็บอกไปปลูกกล้วยโอ้โหไอ้รัฐมนตรีหัวกล้วย
หัวปลีหรือเปล่า
หัวกล้วยเลยครับ อยากจะให้สักหลายๆหวีเลย นะ นะก็เนี่ยฮะท่านประธานครับ การบริหารจัดการต่างๆท่านประธานครับตอนนี้ที่น่ากลัวมากคือการที่ชาวต่างชาติ มาปักหลักอยู่ในบ้านเราเป็นมาเฟีย นะครับท่านนายกครับตอนนี้ท่านนายกท่านนายกที่แม่สอด ตอนนี้มาเฟียพม่าจะยึดแม่สอดแล้วที่ดินเนี่ยเป็นของพม่าซะเยอะ ร้านรวงที่ห้วยขวาง ท่านนายกครับส่วนใหญ่เป็นร้านของคนจีนมีของคนไทยไม่กี่เจ้า และที่สำคัญธุรกิจศูนย์เหรียญทั้งหลาย ทัวร์ศูนย์เหรียญภัตตาคารศูนย์เหรียญศูนย์เหรียญคืออะไรใน supply chain นั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่ตกถึงคนไทยเลยคนไทยไม่ได้ประโยชน์เลยเช่นโรงงานรถไฟฟ้าศูนย์เหรียญนะครับทีมงานก็ยกมาช่างก็ยกมาอุปกรณ์ยกมา ไม่มีการซื้ออะไรจากเมืองไทยเลยภัตตาคารจีนศูนย์เหรียญก็เช่นเดียวกันบริกรคนจีนอาหารของจีนบริการคนจีนคนไทยได้อะไรครับได้แต่ที่เขาขี้เอาไว้ครับ นอกนั้นไม่ได้อะไรเลยครับ
ยังเอาไปทำปุ๋ยได้นะ
เออมันมันเศษมันนิดหน่อยท่านประธานแม่ท่านประธานพูดมาอย่างนี้ผมอยากจะสาดไปให้รัฐบาลจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับจึงอยากจะบอกว่า ทุกอย่างต่างชาติ ยึดเราไปแทบจะหมดแล้วเราเกือบจะไม่มีที่ยืนแล้ว การอภิปรายของฝ่ายค้านของเราไม่สามารถที่จะทำให้ท่านลาออกได้ เราได้แต่ส่งเสียงผมไม่มีอะไรมากกว่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละครับท่านประธาน